โอ้ขาดจิเมีย
โอ้
ปรากฏ เออ ใช่ ป่าอยู่ครับ
ปะเป่า เจ็บปะเป่า เหตุการณ์เนาะทุกคนเนาะอ๋อแบบว่าเนาะ
กวนไปแล้วเนาะ
อืม วาง
โอ้เขาทายอยู่ได้เนาะ
เออกระทายอยู่กระทายอยู่
ตัวแตกอยู่เนาะ
เออ อ่ะสวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็ สิลงสิไปวานแหเนาะ ลงนันทา คือเก่า โอ้ย
โอ้ถ้าแกกี่ขวดนี่สีบ้านคัดนี่เดียว
เราก็สิ
ถ้าแกกี่ขวด
อ่ะลองวาง
เนี่ยได้
ลองก่อน นี่เลยวานลงไปนี่
ครับเฮียยังไม่อยากถือจังหวะมันถึงเลย เอามาดูน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ชิงกันเลย
เออ
เป็นมือที่ใหญ่บาด
จะไปยืนอยู่หัวอันผลจะสิวานง่าย
โอ้ขาดจิเมีย
แล้วก็
โอ้ โอ้ยโอ้ย นี่แล้วลูกกูดบานจ้าครับ คือสีแล้วคนเขาจะมักเบิงนี่ มีความเด็ดดีนะ เอาละเตรียมรถมากันเลยพี่น้อง
ฮะ
มีแค่ใหม่ก็ รีบกันทั้งสาวชายสิ
หารุดน้องกันพี่น้อง อันนี้แม่นบ้านดอนนางดอยเด้อทุกคนเด้อ บ้านดอนนางดอยเมืองมุนจำปาสักพี่แดะ อ่ะ ตอนนี้กำลังสาวแหอยู่
เอาเนี่ยบอกเอา มาไปหาอยู่ดอก
นี่นี่บ้านลงทางนี่กัน นี่แจ้นี่
ฮะ
นี่ดิ
ไป
นี่นี่ มาลง เออ
เขาทายได้เนาะ
เออกระทาอยู่กระทาอยู่
มันคือว่าแตกนี่เนาะ
เออ
ก็ได้อยู่ท่านี้ว่า
อืมทาดุนน้องกันทุกคน
มันบอกถึงชื่อ อย่าเทื่อ
อ่ะ
มีสูตรนี่โลดลงหนุ่มนะถ้ามีสูตร เอาไปดงออกเป็นแต่มันสิกอดงน้ำกันได้มันกอเนี่ย
เออ น้ำเดือดกับปากกาลง
เกินเอา
ทาดุนน้องกันเด้อทุกคนเด้อ ถืออยู่บ่ เด้
ใช่ ป่าอีสัง
ปลาเป่า แล้วแต่ปลาเป่า ปลาขาวตัวหนึ่งสองตัว
ไปให้ป้าไก่เปาะ
เออ
เดี๋ยวยังมีลูกมันเยอะมาสัก ผลหวานเท่า ก็จะเหือด้วยเนาะ
อืมตัวที่เอาจังเกี่ยว นะ
จะได้มีหัวป้านด้วยเนาะ
เออบ้านด้วย
เสียเวลา
บรรยากาศครึมๆฝนตกจักหน่อยนะ ยังยืนเที่ยงๆโดด ใจมันแบบหันใจโดด พุ่นพุ่นแจ้น่ะกัน
จะได้ ตาดูไปเลยเหือ
เออ อ่ะถ่ายดูน้องกันทุกคน อ่ะ ขั้นกลางคืนนี่มีหลุดนี่เหรอ
นี่คือคลื่นคักได้บาน ปานลายคือนี่มันสวยแล้วนี่ก็มาสาวกับสาวอีดี บานให้มองพันบานแบบปะไหนไปยังสอ ชิ้นมาเริ่มครับชิ้นเนาะ
อ๋อ
ถ้าสาวกับสาวเออสาวหวาน ถ้าแรกที่ ว่าสัญญาณไฟใส่ไฟโคมบานนะครับ
นี่ป้าเป่า
ใช่
ทุกเก่า
ว่าว่าฟดก่อนโบราณมีตัวนี้
แต่แต่ป้าเป่าเนาะทุกคนเนาะ
บานเป็นทาภาษา
ตอนมามาเอาไว้เพราะนั้นจับกบ
ปลาเสาแตกได้สำนี้แหละ จับ
โอ้ปลาไหน
นี่บ่
ปลาขาว ปลาเป่าอีกแล้ว
แต่มีได้แต่เปล่าๆเนาะ
เออ บ้านเขาแคบ
แค่บ่
อ่า
แค่ที่เขาทานี่เนาะ ข้าพาถึงที่บ้านเห็นลง
ฮะ
บ้าน
เออเอาเอา
บ้านไว้ดิ เลาะไปยังวะ
เออเดี๋ยวจะสิรอว่าท่านไหนแอบต้องโขกมันวางแล้วดิเด้ซ้ำอยู่ในตรงน่ะ จุ๋ม
จับ
วางแห้งๆดอก เออ
บ้านบ่ได้เลาะอยู่โคกนอนอยู่นึงหนาเบิ่ง
เออ
โอ้ยสิเหรอ หาบ้านลงจาก ชิ้น สี่คนนั่งไหลโอ้เหือนี่
ไหนเยอะ
พายบ้านลงไปเลย
นี่ดีอยู่ในหม้อ นี่ มีดิมีดิ
เด้ปรากฏโอ้ยมีดูมานอยู่เว้ย
นี่ มีปรากฏวะ
เด้ วานต้องไปทาภาษาเนี่ยคือที่เขาทาเยอะเนาะ
เออ
ฮักเฮียงวะ
โอ้ได้ปรากฏเลย
ฮักเนาะ
อืม หางยัง
ฮักฮักมันดอก
มาฮักว่าถ้าจกเอาหยาละ
โอ้
เออ
หมักปลานี่แหละมันเฮ็ดมือเขาจะเสา
ฮะ อืม มันลงหนังยัง
จงลังมันเฮ็ดของแต่เสา จงลังสิเนี่ยก็บอกอู้เจ็บสิตายเพราะหัวโป
อ๋อ
นี่จงลังเนี่ย ดึงก็ดึงมาออกมันกอมันแบบเป็นของขัดแบบ แบบว่านี่นี่นะ
อืม
แถวนี้มีป่าแถวนี้มันมีแถวถึง บางที่แบบบาดในนั้นก็คอยบาดด้วย กราฟมันจีบก็มือนะ
วางเด้อใหม่เด้อ
จับท่านได้สวจับแหนี่ตอนสิบานบ่นี่ ก็ว่าคัดคิดคิดมือ
อืม ตอนนี้กำลังครอบปลาใหญ่เลย ใหญ่สำได้เนาะ ดุดน้องกันนะทุกคนเด้อ โอ้
ปรากฏเถอะ
ปลากดกับปลา
บ้านนี่บ้านแค่นเขาทากว่าเนาะ
เออ
ปรากฏใหญ่คนไป
ปลากดปลากดกับปลาปลาเอิ่นเนาะ
ฮักหยังวะฮักไม่ดิ
กะฮักเว้ย
จะได้เข้าตัวบอกกะ เออสิทายให้
อ่ะได้ได้
แกะเดี๋ยวไปอีกข้างหน้าเนี่ย ไอ้ดิ ไปอีกข้างหน้าด้วยเนี่ย
เออ
นั่นไง เกิดบะค้อนใหญ่บ่
เห็นอยู่บ่
เห็น
ย่ามองนี่
ไปเหยียบมาขึ้นนะ
ปรากฏปรากฏ
ตรงล้างมันนำเลยดิ โอ้ป่าได้เนาะ
เออตกใส่
จักไม่ได้
ออกเนี่ย รถแต่ตะบางแยงมัน
ป่าบ่ เออตรงล้างมันเด้ฮักบ่
นี่วะ
เออ เจอกับไปกออีกแล้วฮะ ตรงล้างได้มันเห็ดก่อน ก็หัวปูได้ ป่านี้กันนะ
เอา
ไม่ได้พี่น้องนั่นเยอะ
อ่ะทายเห็นนะ ปรากฏไข่เรื่องนี้เด้อ ไข่เต็มท้อง
ไข่นะฮะ พูดขนาดผืนมันหวานผักให้ดินเลย อันนี้ว่ามันตึงเวทแล้วนะมันตึงที่เพศขั้นว่าคือคือคือป่าคือพ้นกับวานมวนอีกแล้ว
อ่ะ สีมือสีมือคนไทย
ดี
สีมือสีมือคนบาน
เป็นข้อนี้เป็นจริงไหมเนี่ย
มาสิทะ
อ่าจะฟ้องขออะไร
ข้าจับกล่อง
สามคนเนาะ
เออ
ด้วยเนาะ
เออ ฮึบ เออสิ
เอาดูน้องกันพี่น้อง เดี๋ยวกินไปอีกน้อยหนึ่งอีกเขาว่าท่านหัวนี่มองนี่อีก
เออ อ่าถ้าดูน้องกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ดูน้องกันอีกพี่น้อง ตอนนี้กำลังไหนปรากฏสองตัว
ใช่ขึ้นนะ
ฮะ
ใช่ขึ้นแล้ว
ปรากฏสองตัว
ยื้อ เดียวนะ ก็อย่างนี้ก็อะไรเนี่ย ก็อย่างนี้
ก็ ไม่ได้จับ ก็ไปไงวะจัก
ก็ฟอน
เออ ข้างหน้าพุ่น เออเถือสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเถือสุดท้ายเขาดูน้องกัน เป็นคลิปสุดท้ายเนาะ ส่วนมือนึงนี่บ่ได้ต่อเพราะว่าหม้อติดไปลงหมดหม้อพี่น้องเลย <laughs> หม้อติด โอ้แหติด ติดแหติดคอน บ่ได้ถ่ายไว้โอ้หมดจนเมื่อยพี่น้อง สองสามชั่วโมง
ครับไม่เป็นไรไม่
นี่เมื่อดูวาสุดท้ายเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวสุดท้าย
เอาเป็นเพียงพยาน
เดี๋ยวสุดท้ายทุกคนอ่ะฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด้อ
การทำคลิปก็ต่อไป
สุดินไส้ชาแนลวันดอนเนาะ
นี่เลย
<laughs> ตอนนี้กระดุดน้องกันเพิ่นกำลังสาวเหาะขึ้นสาวแหขึ้น
คือเจ็ดแปดมื้อวานมวน
หวานเจี๊ยบแบบปลาตัวเดียวเนาะเอออ่ะ
เปล่าๆเนี่ย
ปลาเป่าอีกแล้ว มาแต่ปลาเป่าเนาะ
ไอ้ว่าพัน
ฝนเป็นวันทางอ่ะ ฮะ
บ้านกระแตเป็นตัวป่ามันมีเนาะแล้วผมเลยลงหมดเนาะ
ฮะขอบมุกขอบใจที่รับชมเนาะได้ปลาประมาณสองสามตัวพี่น้องในสิถ่ายถ่ายคลิปให้เบิ่ง
มันครบอยู่บ่ มันครบอยู่ดีสุ
ครบเลย
ครบมองขาดใช่ไหม
บาย มื้อนี้มาก็บ่าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ขาดเหี้ย โอ้ยควงตายป่านี่
มันกัดขาโดนบ่
เออโอ้ยมาเบิ่งแม่มาเบิ่งกันเบิ่งฮะ
เออคู่อยู่
จะมาเบิ่งนี่นะมันกัดเนาะเบิ่งนี่ตายโอ้ยดิกหมุนเมื่อป่านี่
<laughs> มันกัดขาด
ที่ขาดแฮก่อนมาเบิ่งก่อนนี่นะ
<laughs> ก็คู่อยู่
มาเบิ่งมามา
มันแก้วมันคือแก้วหนูนี่
โอ้
<laughs>
จะได้บ่นี่
ไม่แต่ปลดออก
โอ้ยกูเอาไม้มาทางปากมันกัน ขาดไหม
เฮ้ย
จะเบิ่งขาด อ้าวแตกไม้ไปใส่สัตว์
เอาเอาเอาพากันมาแย่หูมันไหนล่ะแย่กดนั่นแหละเป่า ทิ้ง
กัดแฮเต็งจนขาดโอ้ยฟองตาย
<laughs> มันกัดยังวะ
ไม่ใช่
ทุนอยู่เทิงปิวโปมืออย่าพุ่น
ไปร่องปอนใส่มันใส่ปอนป่ามันใส่ได้ จะบ่ขาด ไม่ขาดปูดมันเห็ด
อยู่โปมืออย่าพุ่นอยู่เทิงเผาพุ่น
อะไร
ขาดนั่นล่ะ
เออ บักใหญ่เลยเว้ยซ้ำตาหนึ่งเห็นแล้ว มันกาดใส่กันก็เป็นบักใหญ่แล้วแหล้วผู้บักใหญ่แล้วแหล้ว
อืม อันนี้มันปลาเป่าเด้อพี่น้องเด้อ เห็นปลาเป่าแล้วนี้แล้ว <laughs> อ้าวบ๊ายบายปลาเป่ากัดแห
อ่าเดี๋ยวมันจะปอน จะไปจับปากมันบ่ได้แล้ว
ถือการเนาะทุกคนเนาะเนาะเกือบวัฒนะ
ตัวใหญ่เลยเนาะ
ตัวนี้ได้ นี่วานแห เราจะก้อคอมันก้อปลาเลยเนาะ แหจะถึงบ่ได้
โอ้ยบ่ได้เลยเนาะใหญ่มาใหญ่อยู่นี่เนาะ
อืม
โอ้ยบ่ได้ได้นี่เนี่ยซักบ่ได้นะ ก็ได้บ่นะ บ่ได้ปาดเครื่องเด้อปาดตัวนี้ เบิ่งเอาเฮ็ดเบิ่งจ้ะ
เรื่องว่าแล้ว จะ
มันมาใหญ่อยู่พี่เนาะ
เพื่ออันที่ได้หอดบันไตอันนี้
ปลาเด้ บาดขึ้นมาอีก ถ้าปลดปลาจะเดียวก็มาหอดพูด เข้าไปแล้วปรากฏตัวใหญ่ตัวนั้นอยู่ใส่วะ
นี่ตาย
ตัวนี้นะไปบ้าน
ตายเพียง
มันจะได้กันนะถึงคือว่าปลาใหญ่เลย เยอะ สะดุกสู้ สักดอกได้วะ
ตลอดได้มา
ได้บ่
เออ
บีบท้องน้ำที่ให้มันไหลมันคือท้องมัน ปล่อยตัวไป
โอ้ยได้หอดไต่คนนี้เลย
คือว่าไหลไหวเนาะ
พอ
จะหางลงบ่ หางมันเกินหนักบ่จ๊ะแม่งบ่ หางจากเอาหางมันลงปลดอันออก ก็เขาบอกจับดุดๆๆลงเนาะ นี่นะเอานี่นี่ปลดออก ให้หางมันจุ่มลง จะพาก็จะปลดออกแล้วมันจะบ่ไหวนี่เอาหางมันนี่จุ่มลงนะ ว่าจงปินของข้างๆไว้ มาบานน้องแดงเนาะ ก็คืออันบ่ว่าเราไม่ได้โดน ขอแต่หึมลง
พายพายเขาไปเนอะ
สามนาทีเดี๋ยวปวดปากทีนี้ ตัดคลิปไปเยอะตัดตอนแบบ
จ้าได้ทาเขานั่นจะนกมาหอนี่
ทามันตัวพี่บานกันเด้อ
เออเออ
มันก็จับอันนี้มันไหนจ้ะมันจะจับหัวมันไหนไปดิ
เออจะได้
อย่าประดด
อ่ะจับเบิ่งหมดเครื่องนึงเด้อ
เออเหมือนที่หาย
จับกล่องจริงๆนะ
อ๋อ
ผู้ที่ไปบ้านจะหนีบ้านเลย
อ๋อมันบอกมันบอกกอบ่อยู่นี่ถึงไปเนาะมันได้ว่ามันกอว่าได้ดงไปวันนี้เนาะ
มันก็
อืม
บ่ว่านี่บ่ก็
อ๋อแต่ว่าน้ำมันตื้นเอาเนาะพี่น้องเนาะ
เดินตามกันเบิ่งอ่ะไปกันเนาะเอากันแฮะเออเออ
ขาจีบเลย
หาที่ปลดป่า
อันตรายนี่มัน
ต่อไปแล้วสิพายกันไป
มันอ่าตอนนี้ก็สิไปเบิ่งอันนั้นเนาะปลานี่อันนั้นก็เนาะตะคายก็เยอะอันนี้ปลาปลาเขาอยู่นี่
เออ แม่นตัว